ผมยังไม่สามารถตอบแทนการสนับสนุนจากพวกเขาได้มากพอ เราทุกคนในสโมสรกำลังพยายามต่อสู้ร่วมกันเพื่ออยู่ในลีกสูงสุด และแฟนบอลก็กำลังทำหน้าที่ของพวกเขาด้วย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขายอดเยี่ยมมาก และเจ้าของสโมสรก็อยากแสดงถึงการสนับสนุนที่มีต่อผู้เล่น ซึ่งผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง สวัสดีครับ โฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่อง ฟางเส้นสุดท้ายของเอ็ดดี้ฮาวกับนิวคาสเซิล คำพูดเมื่อต้นคลิปที่ผ่านมา นั่นคือคำพูดของเอ็ดดี้ฮาวกุนซือคนปัจจุบันของนิวคาสเซิลที่ได้ออกมาขอโทษกับผลงานสุดห่วยแตกของทีมในตอนนี้ เป็นที่ทราบอันดีนะครับว่าในตอนนี้สิ่งที่นิวคาสเซิลกำลังประสบปัญหาอยู่ นั่นก็คือคุณภาพของตัวผู้เล่นที่ยังไม่สามารถยกระดับการเล่นของทีมขึ้นมาได้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางบอร์ดบริหารก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้จัดการทีม โดยเปลี่ยนจากสตีฟ บรูซครับมาเป็นทางเอ็ดดี้ฮาวเข้ามาคุมทัพแทน โดยนิวคาสเซิลของฮาวนะครับก็เล่นดูดีมีทรงขึ้นมา แต่ปัญหาก็คือผลการแข่งขันของพวกเขาไม่เป็นใจและก็สุดย่ำแย่ จนทำให้ฮาวนะครับกลายเป็นกุนซือที่ทำสถิติในการคุมทีมนิวคาสเซิลในช่วง 10 เกมแรกย่ำแย่ที่สุดในรอบ 20 ปีเลยทีเดียว เอ็ดดี้ฮาวนะครับเข้ามารับงานคุมทีมนิวคาสเซิลเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนปี 2021 ตอนนี้คุมทีมไปแล้ว 10 เกมทุกรายการ ชนะ 1 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 5 นัด ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สุดย่ำแย่ เพราะตอนแรกเขาถูกตั้งความหวังเอาไว้สูงเลยทีเดียว แต่สุดท้ายผลงานก็ไม่ได้แตกต่างจากยุคของสตีฟ บรูซเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาสำหรับฮาวนะครับในการคุมทีมนิวคาสเซิลก็ถือว่าทำทีมดูดีมีทรง เล่นบอลสวยงามขึ้น ไม่เน้นเกมรับแล้วก็คอยโต้กลับอย่างเดียว จริงอยู่ครับฮาวเพิ่งคุมทีมมาได้เพียงแค่ 2 เดือนเศษๆแต่ถ้าเกิดมองถึงความเป็นจริงแล้วนิวคาสเซิลในเวลานี้พวกเขาเหลือเวลาอีกไม่มาก ที่จะถีบตัวเองออกมาจากโซนสีแดง ซึ่งถ้าเกิดช้าเกินไปทุกอย่างอาจจะสายเกินไป สำหรับผลงานของฮาวนะครับ 10 เกมแรกเริ่มจากการเปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 3-3 แต่เกมนี้ฮาวไม่ได้คุมทีมข้างสนามเพราะว่าติดโควิด แต่ก็คอยโทรศัพท์สั่งการตลอด เกมถัดมานะครับก็บุกไปแพ้อาร์เซนอล 0-2 เล่นในบ้านเสมอกับนอริชทีมบ๊วยนะครับ 1-1 เกมที่ 4 ครับเล่นในบ้านชนะเบิร์นลี่ทีมลุ้นหนีตายด้วยกัน 1-0 และ 3 นัดต่อมานะครับก็แพ้รวด เริ่มจากการบุกแพ้เลสเตอร์ไป 0-4 บุกแพ้ลิเวอร์พูลไป 1-3 และก็เปิดบ้านแพ้กับแมนซิตี้ไป 0-4 หลังจากแพ้มา 3 เกมติดต่อกัน เกมถัดมานิวคาสเซิลของฮาวก็กระเตื้องฟอร์มขึ้นมา ด้วยการเปิดบ้านเสมอกับแมนยูไป 1-1 จากนั้นนิวคาสเซิลก็โดนเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันออกไปอีก 2 นัด ในเกมที่จะเจอกับเอเวอร์ตันและก็เซาท์แฮมป์ตัน แต่พอกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งโปรแกรมของนิวคาสเซิลคือรายการฟุตบอลถ้วย FA คัพซึ่งเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่เอ็ดดี้ฮาวและก็ลูกทีมน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้ แต่สุดท้ายมันไม่ใช่เลย กลับกลายเป็นนิวคาสเซิลที่เปิดบ้านเซนต์เจมส์ปาร์คพ่ายแพ้ต่อเคมบริดจ์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 16 จากลีกวันไปแบบสุดอับอาย 0-1 จากความพ่ายแพ้ในเกมนัดนี้นะครับทำให้ยาซีอัลรูมายาน ประธาน Public Investment Fund ซึ่งเป็นกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบีย ที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของสโมสรถึง 50% พร้อมด้วยอแมนดา สเตปลีย์เจ้าของสโมสรร่วมชาวอังกฤษที่ถือหุ้น 20% และก็เมียดัดโกดุชชี่นะครับสามีของสเตปลีย์ได้เข้ามาคุยกับนักเตะและก็ทีมงานสตาฟโค้ชถึงห้องแต่งตัว พวกเขาเหล่านี้นะครับได้เข้ามาเน้นย้ำถึงความจริงที่ว่าพวกเราต้องสู้ด้วยกันเพื่อความอยู่รอดในลีกสูงสุด โดยคำพูดของกลุ่มผู้บริหารก็ทำให้ฮาวรู้สึกหน้าชาพอสมควร เพราะการแพ้ต่อทีมหนีตกชั้นในศึกลีกวันแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นจริงๆ จากนั้นนะครับฮาวก็พยายามสู้ต่อไป แต่สุดท้ายเขาก็ดันมาเสมอกับทีมที่ดิ้นรนหนีตกชั้นเหมือนกันอย่างวัตฟอร์ด 1-1 ที่บ้านของตัวเอง ทั้งๆที่ควรจะเก็บ 3 แต้มให้ได้ เพราะว่าตัวหลักๆในเวลานี้ของวัตฟอร์ดหลายคนต้องไปเตะฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นแต่สุดท้ายฮาวและก็ลูกทีมก็ทำได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น หากดูจากผลงานที่ผ่านมาของนิวคาสเซิลในยุคของเอ็ดดี้ฮาวพวกเขายังมีการบ้านชิ้นโตที่ต้องทำกันอีกเยอะ เพราะว่า 10 เกมที่ผ่านมาทุกรายการ เกมรุกยิงไปเพียงแค่ 8 ประตู เกมรับเสียไปถึง 20 ประตู เก็บคลีนชีทได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น คืนนี้นะครับนิวคาสเซิลมีโปรแกรมที่จะต้องบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกดีไม่ดีนะครับนี่อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของเอ็ดดี้ฮาวกับนิวคาสเซิลก็เป็นไปได้ คืนนี้นะครับมารอดูกันละครับว่าเอ็ดดี้ฮาวจะพานิวคาสเซิลกลับมาได้หรือไม่ 4 ทุ่มคืนนี้มีคำตอบ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวฟางเส้นสุดท้ายนะครับของเอ็ดดี้ฮาวกับนิวคาสเซิลเอ็ดดี้ฮาวนะครับจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปนะครับของช่องโฟนตุง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ